ไผเนาะคนสั่งนี่เนาะ คืออะไร นี่คืออะไร หนึ่งกล่อง มันหยังล่ะพี่น้อง สองกล่อง อันนี้คือกล่องใหญ่แท้เนาะบาดนี้ รู้สึกว่าจะเอาไปไทยนะคะ มันธรรมดาบ่เถิงนี่พี่น้อง โพดโพ บู๊ตีน <laughs> ใช้ตีนให้เป็นประโยชน์เพิ่นว่า <laughs> ค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าคืออะไรในนี้ อ้าว จวด เบิ่งบัดนี้ เบ้ย เอาไปไหน
These.
เอาไปไหน เอาเปิดบัดนี้ มีอะไร มีอีหยังอยู่ในกล่องเบิ่งพี่น้องบัดนี้ พุ่น
Right, they're me
พุ่น ใส่เบิ่ง
They look all right. They'll do, as long as they fit.
ใส่ถือดีๆ
So they're me boots.
พุ่น โอ้ย เอาไปไทยบ่
The motorbike boots, like, you know, strong ones.
เอาไปเมืองไทยบ่
As long as they're not
เอาไปเมืองไทยบ่
too, as long as they're not too hot.
โอ้ย เราบ่ฟังกัน เอาไปเมืองไทยบ่ ไทยแลนด์ว่าซั่น Take to Thailand เหรอ
Yeah, yeah.
เออ คักขนาดนะเจ้า เบิ่งนี่พี่น้อง สำหรับมอเตอร์ไบค์เพิ่น เอ้ย อะไรก็ใหม่หมด ขนบัดนี้ ขนเอาแต่ตายเป็น เฮ้ย โพดโพบักม่วงบักแตง เบิ่งบัดนี้ อันนี้คืออีหยัง เอาเบิ่งกันชัดๆเลย อ่ะ เปิดสิ
Yeah, your jacket.
ฮะ
Your jacket.
It's my jacket. Let's see. Let's try on.
Underneath, hardly.
เอา
Just
สั่งมาสองตัวบัดนี้ เอาว่ามันของผัวกับของเมีย มันของข่อยเบิดตินี่พี่น้อง
Might be good.
เอาใส่เบิ่งบัดนี้ คือสั่งมาสองตัวเนาะบัดนี้ เอาลองสิ ลอง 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 เออ ไม่หยังล่ะคือ <laughs> This 10 บ่
10, yeah.
Is a little bit big บ่
And see the, well, see what's like on the top. This pulls in.
Maybe just keep 10.
Well, I don't know. Let's see what the
ใส่ 10 เปอร์เซ็นต์ โอ้ย ข้อยก็ เพราะว่าใส่ 8 ข้อยก็โอแล้วนี่พี่น้องเอ้ย นี่ไซส์ 10
No, I'd go for the next one down, I think.
You think?
Aye.
เอา
What about the colour and the style?
But if rain splash, I don't know what will it be like though.
Well, you just wash it, don't you?
ลองใส่ 8 เบิ่ง อันนี้ใส่ 8 พี่น้อง ไซส์ 8 I'm not sure ต้องคิดให้รอบคอบค่อยตัดสินใจเนาะ บ่รู้ว่าสิเอาไซส์ใดดี สันดอกว่า สันดอกว่า เออ <laughs> ไปละ